มือเปล่าครับพี่น้องหมดแล้วครับทีมงานเขา เลิกงานยามแลงครับ มื้อนี้คลองน้ำตื้นครับมื้อนี้ บ่พอ ไปแม่ไปแม่ไปแม่ อีกฟองหนึ่งกำลังขึ้นมาอีกพี่น้อง ทีมงานเขาไปแล้วครับ ฟองขยะหรือฟองปลา ทีมงานเขาหาไม่เห็นครับ เอาหมด เอาอีกแล้วรอบสองรอบสามมาพอปลา อันนั้นพ่อถุงปุ๋ยครับ โอ้ย ได้ล่ะ โอ้ย เออ ตัวใหญ่ครับ โอ้ยเนาะ เออ มายกปากก่อนเว้ย เออ ฟองขึ้นใกล้ๆพี่น้อง ขยะ หมดแล้วบัดนี้ ทางนั้นก็หมดแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ มาแล้ว เอารอบฟังเลยคนนั้นนะ ทางนี้หมดอยู่ครับทางนั้นหมาแล้วตัวหนึงครับ จับปลามือเปล่าครับทางนั้น งานเฮาก็ช่างไปใส่ปลาแล้วครับพี่น้องเนาะ ใส่ปลานิล ตัวหนึ่ง จ้าสามแต้มแล้วครับพี่น้อง นี่ลูกกี้ อุ้ยฟองงามขนาดเลย เห็นว่าพี่น้องฟองบุบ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 ขึ้นเลย เอ้ยเลือกแค่รอบบัดนี้เจ้าตัวใดว่าสั่นมันฟองใหญ่เอาตัวใหญ่ว่าสั่นเอามันอยู่ด้า หมุนแล้วครับพี่น้อง จับปลามือเปล่า ได้แต้มสามแล้วครับแต้มที่สี่สิมาพอ แต้มสี่จะมาบ่พี่น้องอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาอีกตัวนึงอยู่นี่ ของแท้เลยของแท้เลยพี่น้อง จับปลามือเปล่าปักใหญ่เลย จับมาสองสามตัวแล้วบ่อยู่พี่น้องเนาะ โอ้ยสุดยอดอีหลีว่ะ บักใหญ่เลย หลุมมันเหรอ เอาดีเด้อเยี่ยมเฮียเด้อสิได้ โอ้ยใหญ่คัก น้ำตื้นแถวนี้ เออ หมาน หมาน หมาน
โอ้ย จะมาปล่อยเขาจะจับอีกจักบาท ยังบ่ได้ตัว
เอ้ย ปุ้ย ใหญ่คักบัดนี้ ตัวจับบ่อยู่คือสิใหญ่คักเนาะ บัว แต้มที่ 4 มาแล้วครับพี่น้อง หมานๆ แล้วมื้อนี้ เฮ้ย เออ แถวนี้ฟองใหญ่ดีอะ มันๆ ครับพี่น้อง มันได้มันๆ เด้บัดนี้ หู ปลาหยังล่ะ ปลาค่อบ่ มันแล่นไปเรื่อยๆ อยู่นะ หมุนอีกแล้วครับ แต้มที่ 5 จะได้บ่พี่น้อง ลงมาสองคนแล้วครับ พร้อมกันเลยครับ เอา ดีดน้ำแล้วข้างนั้น ปัวปัวแล้ว พ่ออยู่บ่ล่ะ โอ้ย บ่อยู่ว่าซั่น โอ้ย ปลามีตัวใหญ่พี่น้อง ขึ้นสองฟองพร้อมกันพี่น้อง ขึ้นคักขึ้นแน่ บัวบัวบัวเลย หมุนแล้วครับ หมุนสองคนจะได้จักคนบ่เนาะ ได้จักแต้มบ่พี่น้อง มาลุ้นกันครับ หอบมาแล้วเพิ่นนั่น หอบมาแล้วนั่นนั่น เพิ่นหอบมาแล้วนั่นนะ เพิ่นได้บักใหญ่แล้วนั่น มันบ่กล้ายกโซ่ ย่านปลาเหี่ยซั่น บู๊อะ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง เออ เอา ได้บักใหญ่ เพิ่นบ่กล้ายกอยู่กลางน้ำ มันย่านมันเหี่ย
เอาไว้ มาเบิ่งจับไว้ เดี๋ยวพ่อไว้
โอ้ย ใหญ่แท้เนาะ โอ้ บักเอฟเลยว่ะ สุดยอดเลย ไม่ครับ บัดกลับนี่ได้หลายแท้นี่ ผมว่า บู๊ พี่น้อง ปลาเฮามื้อนี้ แต้มที่ 5 เนาะ แต้มที่ 5 แล้ว มันๆ พี่น้อง จับปลามือเปล่าครับ
ผมบ่ได้ก็บ่พอลงไป
ทีมงานผู้บ่าวลาว
ไว้แล้ว บ่อยากลงได้
โอ้ มาอยู่ใกล้ๆ ว่ะนี่ เอ้า เป็นไดบาดเนี่ย เออ พุ่น เอิ้นขวดแน่น่ะ เข้าแล้วดิ
บ่เมาบ่เห็นเลยนี่
โอ้ ตัวใหญ่คักเว้ย
ยกแล้ว ยกแล้ว
โอ้ย เอลิทเลยว่ะ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง จับปลามือเปล่ามื้อนี้ เฮามามุดจับปลากันครับ ลากคอดจับปลาครับพี่น้อง มันๆ แต้มที่ 7 แล้วครับ บัดมาได้ริมฝั่งเนาะ เออ กลางมุด มุดสิตายโลด มุดสมัครน้ำ เอ้ย เอา ได้เมียเป็นไงแล้วอ่ะนี่ เมียบ่ด่าแล้วบัดนี้ นั่นนั่น ออด เอาแม่จัดการออด มันออกมาจากคันนี้นะเมื่อกี้นี่ ไปแล้วน้องออดไปแล้ว นั่นละ นั่นละ มันออกมาผีแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้ บ่อยู่ เฮ้ย
โอ้ย
บักใหญ่
บ่อยู่
โอ้ย เสียดายเนาะ
ยกใส่ปากก็ยังบ่อยู่
โอ้ย
เมื่อย ให้ทั้งเมื่อยทั้งเฮาทั้งมันน่ะ
คนเมื่อย
นอนตะแคงแบบนี้แล้วไป เอามันอยู่หัวโลก
โอ้ย เอเลียดอยู่ดิ
โอ้ย หาบ่เห็นอีกเทื่อ
เบิ่งดู
โอ้ย ไปไกลดีกว่า อยู่ใกล้ๆ ข่อยบ่ได้
น้ำตื้น น้ำตื้น พูน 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 ฟองนึงนะ มันคือไหลจังซั่นน่ะ มันคือไหลจังซั่นออด
โอ้ย ไปแล้ว มันจะคู่ไป มันจะคู่หนีแหม ใส่ได้ปะ
เอา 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 อยู่บ่ โอ้ แต้มที่ 7 มาแล้วครับพี่น้อง เออ บ่ใหญ่แต่ว่าก็บ่น้อยครับพี่น้อง
กระดือไม้ มุด งมมึงซื่อๆ
โอ้ นั่น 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 ฟองไงอะ ลุ้นดู เอาลุ้นดู ท่านนี่ก็เก็บปลาพี่น้อง ท่านนั้นก็ลุ้นฟองปลา ท่านนี่ก็สิมุดเอาปลา โอ้ บักพร้าว <laughs> บักพร้าวสองหน่วย เอา ได้มาแต้มที่ 7 แล้วครับพี่น้อง บ่พ้อวะ เอา ทางนั้นสงสัยอยู่ทางนั้น ทางนั้นสงสัยพ้อปลาแล้วนะ เออ มุดซ้ำสามเทื่อล่ะ บักพร้าวว่าซั่น เอามือหนาไว้รุ่นตัว
มีเหยื่อดีบ่ ตัวปลา
จังหวะนี่เดี๋ยวสิมาเบิ่งอยู่นี่ มันคือปลานิลหลายแถมมันบ่กินเบ็ดอยู่บ่ แม่นปลาแท้บ่ล่ะตัวนี้ ใส่ล่ะ
ปลาแท้แล้วตัวนี้นะ
ปลาแท้เรา
อู้ แน่นอน
อยู่บ่ ใส่ออด โอ้ ไปกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ